สวัสดีครับ พบกับช่องมงคลฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรอกตกปลาคุณภาพสูงในราคาสุดคุ้มจากไดว่า ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าผมนะครับ นั่นก็คือ Daiwa Revros LT ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับตัวรหัสย่อ แอล ที กันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ
แอล ที เป็นคอนเซปต์ในการทำรอกตกปลาของไดว่า โดย L นั้นย่อมาจากคำว่า light ที่แปลว่าเบา T ย่อมาจากคำว่า tough ที่แปลว่าทนทาน นั่นหมายความว่ารอกที่สร้างด้วยคอนเซปต์ แอล ที นั้นจะเน้นไปที่ความเบาและความทนทานเป็นหลัก และหากเป็น Daiwa Revros ตัวสีแดง จะมีรหัส อาร์ อาร์ ต่อท้ายจากคำว่า Revros จุดเด่นของรอกรุ่นนี้ก็คือดีไซน์ที่สวยงาม น้ำหนักเบา และมีกำลังเบรกที่สูง มาดูลักษณะทั่วไปกันบ้าง รอกรุ่นนี้มือหมุนจะเป็นทรง robot โรเตอร์มีการเจาะรูค่อนข้างเยอะเพื่อให้มีน้ำหนักที่เบา สปูลมีการเจาะรูและเซาะร่องเพื่อให้น้ำหนักที่เบามากขึ้น มาดูรายละเอียดของแต่ละรุ่นกันบ้าง ในเบอร์ หนึ่งพัน อัตราทดอยู่ที่ หกจุดสองต่อหนึ่ง น้ำหนักของรอกอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัม กำลังเบรกสูงสุด ห้า กิโล หมุนหนึ่งรอบเก็บสายได้ เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร พร้อมด้วยลูกปืน สี่ ตลับ Daiwa Revros เบอร์พัน จะเหมาะกับงานเบาๆ เช่นงานสปิวตกปลาเกล็ด งานตีเหยื่อปลอมประเภท ยู แอล เป็นต้น เบอร์ สองพันห้าร้อย จะมีขนาดใหญ่กว่าเบอร์ หนึ่งพัน อัตราทดอยู่ที่ หกจุดสองต่อหนึ่ง น้ำหนักรอกอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัม กำลังเบรกสูงถึง สิบ กิโลกรัม รอกหนึ่งรอบเก็บสายได้ แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร สีลูกปืนเช่นเดียวกัน เหมาะกับงานตีเหยื่อปลอม ช่อนกระสูบกระพง เป็นต้นนะครับ เบอร์ สามพัน จะแตกต่างจากเบอร์ที่ผ่านมาก็คือ knob จะเป็นทรงตัว ที มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อย อัตราทดอยู่ที่ หกจุดสองต่อหนึ่ง น้ำหนัก หก สองร้อยห้าสิบ กรัม กำลังเบรก สิบ กิโลกรัม เท่ากับเบอร์ สองพันห้าร้อย หมุนรอกหนึ่งรอบเก็บสายได้ เก้าสิบสาม เซนติเมตร สีลูกปืนเท่ากัน สำหรับเบอร์ สามพัน นั้นก็จะเหมาะกับงานตีเหยื่อปลอม เช่นตกปลาช่อน กระพงกระสูบขนาดใหญ่ รวมทั้งสามารถใช้ตกชะโด และบางท่านเอาไปใช้ตกสวายบ่อได้เลย สำหรับเบอร์ สี่พัน จะเป็นเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดของรอกรุ่นนี้ อัตราทดอยู่ที่ หกจุดสองต่อหนึ่ง น้ำหนักรอกอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กรัม กำลังเบรกสูงถึง สิบสอง กิโลกรัม หมุนรอกหนึ่งรอบเก็บสายได้ เก้าสิบเก้า เซนติเมตร หรือเกือบ หนึ่ง เมตรนั่นเอง ลูกปืน สี่ตลับเท่ากัน สำหรับเบอร์ สี่พัน จะสามารถรองรับงานที่หนัก เช่น ตกสวาย ตกปลาตามบ่อ หรือตก jigging cast ลงทะเลได้
เดี๋ยวผมจะลองหมุนรอกให้ดูนะครับ เรามาดูความลื่นกันนะครับ ว่าจะลื่นแค่ไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเบอร์พันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ลื่นมากเลยนะครับ ทีนึงครับ เดี๋ยวลองมาฟังคลิกเสียงกันบ้างนะครับ ว่าเสียงดังแค่ไหนนะครับ ก็เสียงอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ คนที่ชอบสปูลคลิกคลิกเสียงเสียงดังๆก็อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำรอก Daiwa Revros LT นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่ร้านก็ขายอยู่ที่ เบอร์ หนึ่งพัน ถึง สามพัน ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ สี่พัน ราคาจะกระโดดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับใครถูกใจยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ